แล้วด้านฝั่งโน้นนะท่านผู้ชมฝั่งโน้นก็จะมีวัวรุ่นกลางใช่ไหม
ไอ้ฝั่งนู้น อันนั้นกลางด้วยเล็กด้วย
รุ่น กลางกับเล็กเนาะ
อันนั้นคือเล็กไอ้อย่างนี้คือวัวจิ๋ว
อืม
ไอ้อย่างนู้นคือกลางด้วยเล็กด้วย
กลาง ตรงโน้นนะตรงที่เราอยู่ข้างหน้าตรงโน้นกลางมีกี่ตัวแล้ว
ครับ วัวกลางมีสองตัวครับ
ตัวไหนตัว
หน้าโพดำ
หน้าโพดำตัวนั้นนะ
สามตัวทั้งไอ้ลบระเบิด
หลนระเบิด
แล้วก็โพดำมันคือโพรจนา
โพรจนาหลนระเบิดตัวไหนตัว
ครับ ตัวด่างหลบนะครับ
ด่างโน้นใช่ไหม
ของเซโนสนั่นนะ
อ๋อของเสียโน้ตใช่ไหมนะ
ครับวัวนอกเขาเอามาปล่อยไว้ที่บ้านผม
นอกจากสองตัวก็เป็นรุ่นเล็กกันเนาะ
แล้วก็มีถั่วงอกเราถั่วงอกนะครับ
ถุงงอกในก็รุ่นกลางใช่ไหม
บาลองอาชีพเลยนั่นน่ะรุ่นกลาง
อ๋อรุ่นกลางเนาะก็คือสามตัวอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
รุ่นกลางสามตัว
นอกนั้นเป็นวัวเล็กหมดเลย
มันก็เป็นโมเล็กเนาะ
ครับ อืม
อย่างไอ้หลบระเบิดนี่ก็เป็นของเสียโน้ตเนาะ
โอเคโน้ตเรา
เสียโน้ต
ครับ
ด้านบาทไหนหลบระเบิดเนี่ย
บานอกอย่างเดียวครับ
มันนอกกันเดียวเลยใช่ไหม
ครับแพ้บ้างชนะบ้าง
ดีวะแฟนนั่งชนะบ้างพอไปได้ไหม
ชีวิตวัวนอกครับเพราะไม่เคยเจอเบาเลย
เจอหนักตลอดเลยใช่ไหม
ทับคานสามนายกเมืองเพชรอย่างนี้ทับคานแหกหูนองตะปูนอย่างนี้
คาน เขา จัดคานมาแน่นดึกเลยใช่ไหมแข็งปักเลยนะ
นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงไอ้ลบอะครับ
ปัดกันเลยลบไปสู้เขา
<laughs> ก็เลย พอมาอยู่เนี่ยมันเริ่มฟื้นดีมันเริ่มนั่นดีหน่อยครับ แต่ถามว่าก็แพ้บ้างชนะบ้าง
แล้วไอ้ตัวไ
อ๋อโพรจนานั้น
อ้โพรจนา
ตัวนั้นอาชีพเลยคือบาคาน
คานอาชีพ
บาซี
บาซี
บาซีเข้าไปพูดง่ายมันบาลองก็ดีแต่ผมไม่ตั้ง
เลอ
เพราะผมมีตัวเล่นบาลองอยู่ บาลองมันดีเลยครับ แต่ผมไม่ตั้ง
ครับครับ
เพราะว่าผมถ้าตั้งมาแล้วจะหาตำแหน่งไหนไปทำบาซีบาให้
อ๋อ
แทนมัน ก็ไม่ได้ก็เลยว่าผมมีตัวรองตั้งอยู่แล้ว
อะไรเอาตัวนี้บาซีบาห้า
ยังไงตัวงอกเนี่ยบาลองอาชีพ กับอยู่ไหน
ไอ้ถั่วงอกเนี่ยลองอาชีพเลยใช่ไหม
บาลองอาชีพ
เลอ
เป็นลูกของไอ้บินเทโนสนะครับ
เลอ
ไอ้บินที่พี่เคยไปถ่ายทำไอ้บินตัวผมซื้อมาแสน
ไอ้บิน
เนี่ยเป็นลูกของไอ้บินเลย
เลอ
ซื้อมาจากเอฟบอพลอยตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับซื้อมา50,000ตั้งแต่วัวจิ๋ว
ครับครับ
ตัวซื้อก็ตั้งมา
โอ้เนาะ พวกนี้ก็เป็นเหล่าที่ไหนพวกนี้ อย่างไอ้โปรจนานี่ก็เหล่า
โอรจนาที่มาที่ไปไม่รู้ครับเอามาคือเก่งแค่นั้นเองชอบก็ซื้อ
ไม่รู้ เหรอ ตอนที่ซื้อมาก็เป็นบาคานหรือเป็นบาลอง
ครับ ดั้งเดิมคือที่มาที่ไปรู้ก็คือเป็นวัวกำนันแตนบ้านท่าใครให้มาเล่น
อ๋อ เหรอ
ครับ ของกำนันแตนบ้านท่าเลย น่าจะเป็นของลุงเต้เลยครับของท่านกำนันเต้แกให้มาเล่น
กว่าที่จะมาถึงผู้ใหญ่นี่มือเท่าไหร่รุ่นมือที่สองใช่ไหมโอ้
สอง ครับเขาให้มาเล่นเลย แต่ของผมก็ว่า มาตรฐานบาคารตัวหนึ่งครับ
ก็ได้มาก็ช่วงหลังโควิดเนี่ยเนาะ
ครับ
บาสี่บาห้าก็ว่ากันไป
แล้วก็มีเนี่ยลูกพม่าเมฆขาว
ลูก ตัวไหน
เนี่ยตัวขาวนะเมฆขาว
ตัวขาวเนี่ยลูกเขามาเลย
ลูกพม่าเลยครับบัว
เลอ
ที่มาที่ไปไม่ต้องถามแล้วเก่ง
<laughs> มี ไม่ต้องถามเลย
ขึ้นมาก็ไม่ต้องถามก็เก่งอะครับเก่งบาคารบาลองแต่เจ้าของเพื่อนผมบอกว่า
ดีไหม บาคานบาลอง
มันบอกผมว่าให้ผูกนอกผมบอกเก่งบานนอกแต่ผมไม่ผูก
อืม
ผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าวัวนอกผมมาส่วนมากอยู่บ้านเสยโนต
อืมไว้ทางนู้นเขาเลี้ยง
แต่บาลองอยู่บ้านผมอย่างนั้น
อืมอืมอืม
บาลองที่จะตั้งเนี่ยคืออยู่นี่
อืม
ตัวตั้งบาลองเยอะ
อืมอืม
มีวัวนอกที่หลักๆเลยคือมีหลบระเบิดตัวเดียวที่อยู่บ้านผม
อืมเหมือนกับ
หลักๆนอกนั้นแค่พอผูกได้
บ่ารองบ่านอกอยู่บ้านเสียโนตของผู้ใหญ่ป๊อปมีกี่ตัว
ก็มีพวกไอ้ทองคำพวกนั้นอยู่นั่นไงทองคำตัวหลักๆเลยแล้วก็ของเซโนตเองก็มีหลบสายฟงสายฟ้าอยู่นั่นหมดเลยไอ้หลบสายฟ้าวัวเล็กนะครับที่นั่น
ทองคำ อืม อ๋อ ครับครับอืม
อยู่บ้านเซโนต เซโนตเขาดูแลชอบ ก็แบ่งมึงชอบวัวนอกมึงก็เลี้ยงไป
<laughs> ก็คือชุดนี้ทั้งหมดที่ก็คือหลังโควิดหมดเลยเนาะพวกนี้เนาะ
หลังโควิดครับสร้างใหม่หมดเลย
หลังโควิดหมดเลยสร้างใหม่ชุดใหม่เลย
บ้านเซโนตก็คือชุดที่ว่าพี่เคยไปถ่ายมันไม่มีแล้วชุด
ไม่มีแล้วก็คือปล่อยเป็นวัว
จะเหลือน้อยตัว
ปล่อยออกไปหมดนะพูดง่าย
ที่มีเหลือวัวกลางก็คือเหลือ
อืม
สี่เผือกอีกตัว
อ
มีสี่เผือกคนดันเฟียนนั่นแหละ
ืม
<laughs> หัวสีขาวเรียกว่าไอ้เผือกไอ้เผือกก็เรียก
<laughs> ไอ้เปลือก เป็นรุ่น
แกล้งล้อสี่เผือกคนดันเฟียนอยู่ <laughs> ก็ไม่ใช่เดิมนะครับวัวก็แค่อายุประมาณโพลจนาแค่นั้นแหละครับ
รุ่นเดิมๆใช่ไหม เหรอเขาโอ้เหรอ
รุ่นเดียวกันตอนนี้แต่มันจะตอนที่พี่ไปมันเป็นวัวเล็ก
อ๋อเออเออใช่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 
แต่ตอนนี้มันก็ขยับมาเป็นวัวรุ่นนี้ที่เหลือนะครับ
อืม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  ก็ สรุปก็ตรงนี้ก็ ของผู้ใหญ่ก็ มีประมาณนี้เนาะแล้วก็นั้นก็ไปอยู่เป็นของทีมงานแล้วผู้ใหญ่ไปฝากเลี้ยงกับใครบ้างที่เป็นของผู้ใหญ่
ของผม มีทั้งของอยู่กับแชมป์ก็มี
ที่ ที่ฝากไว้อะนะ
แล้วก็อยู่ที่เวฟน้องชายผมน้องแชมป์ตองก็มี
อืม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 
นี่ <laughs> ครับ
เป็นของผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ อืมอืม
หมูบางที เลี้ยงเองไม่ไหวครับบางทีมันเบื่อื
อ มอืมอืม
พูดกันตรงๆเลยพูดแบบหยาบก็เหมือนนั้นบางตัวมาเลี้ยงเองไอ้ห่าอยู่บ้านแล้วมันยุ่งว่าทำท่าแตกแถวมึงเอาไปเลี้ยงสิดู
<laughs>
<laughs> มึงเอาไปสิเนี่ยมันยุ่งมันพี่เลนแตกแถวหรือติดเนี่ยครับลูกสาวชอบจับเล่นตัวไหนจับเล่นไม่ได้ก็ให้ไป
อืม
จับเล่นทั้งวันกันแหละ
ผู้ช่วยแอม ที่เป็นไงบ้างกูวัวลานที่บ้านเป็นมีกี่ตัวตอนนี้คุยกับผู้ใหญ่ผู้ช่วยแอมหน่อย
10 กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวใช่ไหมเดี๋ยวฝากไมค์ไว้ให้เอาพี่แอมติด ผู้ช่วยแอม ผู้ช่วยแอมที่บ้านมีวัวกี่ตัวตอนเนี้ย
ตอนนี้เหลือ10 กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวนี่
อยู่ที่ว่าคอกที่ว่าเลี้ยงเองนะครับ
ที่เลี้ยงเอง
ครับ
มีรุ่นไหนบ้างผู้ช่วย
มันเป็น วัวรุ่นกลางรุ่นนี้ครับ แล้วก็เป็นวัวรุ่นใหญ่
รุ่นกลางมีกี่ตัว
รุ่นกลางตอนนี้ก็เหลือประมาณ4 ตัว 5 ตัวครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ครับ แล้วก็มีอยู่ข้างนอกอีกหลายตัวครับ
มีบาทไหนบ้างรุ่นกลางเนี่ย
รุ่นกลางมันได้ทุกบาร์ครับ
ลูกบาทเหมือนกัน
ครับ
หมูนอกเก่งๆอยู่กับผู้ช่วยแอมเยอะ
เลอ
รุ่นกลางนะ
รุ่นกลาง
รุ่นกลางก็มีเขี้ยวนพเก้า
ก็เขี่ยวนพเก้า
เลอ
เขี่ยวสมบัติ
เดี๋ยวสมบัติ
ลูกคาดเมืองใต้
ลูกคาด
ลูกคาด
ลูกคาดเมืองใต้ของ
ลูกคาดน้องคอนนะครับ
พวกช่างเอกครับทั้งนั้นเลย
เลอ
ครับ
โอ
ลูกคาดแล้วก็เพิ่งพูกมาก็เพิ่งแพ้ครั้งเดียวนะครับ
้ โหดีๆทั้งนั้นเลยเนาะของเจแอมอ่ะ
ของเขาก็เพิ่งแพ้ครั้งเดียวแพ้200
โอ้
กว่ารอบ
อืมอืมอืม
แพ้ไอ้ด้วนของเซโกะของแต่เตา
ของ นกไข่เต่า
อื ม
แพ้ด้วน200กว่ารอบ
แล้วของ วัวของด้วยแอมนี่ได้เป็นวัวเหล่าทางไหนทางเพชรหรือว่าทาง
ก็ <laughs> เจอชอบเราก็ซื้อมาเรื่อยครับ
อืมส่วนใหญ่เป็นวัวเหนือวัวใต้
ลูกเกิดไม่มี
หรือว่าเป็นลูกเกิดเขาอ่ะ
ครับ ส่วนมากก็เป็นวัวตามประจวบบ้างตามเพชรบ้างครับ
อ๋อแถวๆเนี้ย
มันเราไปชอบมีตังค์เราก็ซื้อเขา
อืม ก็ได้มาหลังโควิดเหมือนกันแล้วเนาะตัวนี้หลังโควิดมาเลย
ครับ
อืมแล้วก็ต้อง
นี่วัวมันกระจายออกไปเยอะออกไปให้พวกน้องๆเลี้ยงเยอะครับ
อืม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว หลังจากชมวัวลานของทางผู้ใหญ่ป๊อปอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปชมวัวลานของทางผู้ช่วยแอมแล้วก็ทาง
ก็
แจ็ค
แจ็
แจ็คกะทิสดครับ
คกะทิสด ที่เป็นไงบ้างครับที่บ้าน มี
เลี้ยงในวัวเล็กๆอย่างเดียวครับ
กี่ตัวครับกี่ตัว
11ตัวครับ
11ตัวโอ้โห
เป็นวัวรุ่นนี้
วัวจิ้วทั้งหมดเลย
รุ่นนี้หมดเลยใช่ไหมได้มาจากไหนบ้างอะเราทางไหนบ้าง
ใช่ครับ ข้อ ตาแล้วตะวัน
รางวัล
ข้อรางวัลครับ รางวัลล่าวิธีครับ
อ๋อ พี่วันนั่นนะ
ครับ
อ่า
โอ้
ผม
อืม
เราก็ดีนะลูกพี่
ครับ
ครับ
วันนะ
ขอแจ็คกันเยอะครับ
เลอ
อืม
โอ้ตาย
เอามาซ้อม
ซื้อ
ไปเจอเราพี่วัน
เอามาซ้อมพานลายตัวแล้วครับ
เลอ
ครับ
เออเราก็ดีเราพี่วันลาวิถีอ่ะเออ
ซื้อเล็กๆมาซ้อมบนจิ้วๆนะครับ
อืม ก็
เนี่ยรุ่นนี้ครับ
ราคาก็ไม่แพงเนาะลูก
ไม่แพงครับ
ซื้อลูกแอร์มาเลยเนาะ
ครับ
อืมอืม
อยากแจ็คมันซื้อลูกกระแอร์จากฝูงมา
อืมอืม
แต่อย่างผมเนี่ยคือตัวไหนซ้อมดีแล้วผมถึงซื้อซ้อมมีแววผมซื้อ
อืมก็คืออย่างของผู้ใหญ่ป๊อปนี่ก็ไปซื้อพวกสนามซ้อมอ่ะเพิ่งไงซ้อม
ครับ
วิ่งมาแล้วอ่ะ
อ่าซ้อมแล้วผมซื้อ
แต่ของแจ็คที่สดนี่ก็เป็น
ซื้อวัวลูกกระแอมา
ลูกแอร์ ซ้อมกี่ครั้งแล้ว
ซ้อม3-4 คนเองครับ
เป็นไงดีไหม
แบลดีครับ
วิ่งเป็นวงกลมอยู่ไหม
บิ้งครับ
ดีเลยใช่ไหม
ดีครับ
เออเดี๋ยวก็ต้องรุ่นเดียวกันใช่ไหมไอตัวนะพอไปด้วยกันได้ไหม
ถ้าใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียงเนาะ
ครับ
มันก็เป็นทีมเดียวกันได้เลยนะเนาะ
ครับ
ไปด้วยกันหมดเลยเนาะ
มีไอ้คนนะครับแต่ป่านนี้มันคงยังไม่ตื่นไปหลานมาไอ้ปากสา
เลอ เลอ
ผมมาดวงดีว่าคนอื่นกับย่างตรงนี้ว่ามีมือแทงขานอยู่ในทีมงานสองคน
เลอ
ไอ้ไม่ไปแจ็คแทงได้
อ๋อ
<laughs> แล้วคู่กันมึงเกียงกันนะมึงก็เลือกเอาใครมึงใครจะแทงใครจะไล่ไหนแล้วแต่
เลอ
ดีอย่างเมืองใต้ที่อยู่กับผมดีอย่างสองคน
โอ้ โอ้ยังแจ็คนี่ก็ไม่เบาเนี่ย
<laughs>
สูงยาวเนี่ยโอ้โห
ก็บอกว่าสองคนดีอย่างดวงดีอย่างสองคนใครก็ได้
ใครก็ได้
ไอ้ไม่ไปไอ้แจ็คแทงได้
ก็คือไว้ใจทั้งคู่อ่ะ
ทั้งคู่
ทั้งคู่
ไปด้วยกันก็มึงเกียงกันเอามึงสองคน
เจียกันใครจะลง
ใครจะแทงใครจะไล่ไหน
แทงคนไล่ในคน
เลย
ตกลงกันเอาเอง
มึงเลือกเอาเอง
เออ โอ้โหเนาะสุดยอดเลยว่ะ
ก็บอกว่ามันก็เหมือนบุญดีฝากคนอื่นกับยางตรงนี้ไม่ต้องไปอาศัยใครมาก
อืม อืมถ้ามือแทงคานดีก็สบายเลยอะเออ
ไอ้มันยังไม่ตื่นครับปันเนี้ยไอ้ปากสา เสียไอ้
อ๋อ
วัวอยู่บ้านเสียไอ้เปรียบมา
เลอ
ไอ้ลบสายฟ้าตัวของเซโนที่ว่าเก่งนั่นไอ้ก็เป็นคนเลี้ยง
อื
ไอ้ ไอ้ลบสายฟ้าอยู่ไอ้ลบแสงแดดของเสียแชมป์ก็ไอ้คนเลี้ยง
อื
และไอ้แซดของช่างเอที่พวกจะแอมตั้งอยู่ไอ้ก็เป็นคนเลี้ยงอยู่บ้านไอ้ก็
ม โอ้เยอะเหมือนกันนะ
อยู่ที่
อยู่ที่ไอ้ไงและไอ้ก็มีวัวเล็กรุ่นนี้เงียบเลย
ไอเยอะเนาะ โอ
นี่เมื่อคืนก็อ้อกหลานไอ้แจ็คมาแต่แจ็คมันตื่นไอ้มันไม่ตื่น
อืม อืมโอ้เนาะเดี๋ยวถามก่อน
ครับ
ถามเรื่องแทงคานก่อนดิ
ครับผม
เออแทงคานนานยังแทงคานนะ
<laughs> ก็แทงนานนะครับแต่ว่าทีแรก ยังไม่ค่อยกล้าแทงเท่าไหร่
แล้วมาเริ่ม รู้สึกว่าฝีมือตัวเอง
สองปี
ทางผู้ใหญ่ป๊อปไว้ใจนี่นานยังที่ว่าให้เป็นมื
ก็ตั้งแต่หมดอันนี้ครับ
อหลักเนี่ย
หมดโควิดครับ
หมดโควิด
อ๋อก็ไม่นานเลย
อ่าครับ
ใช่ครับ
โอ
แต่แทง้ได้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าแทง
แต่ไม่กล้าแทงยังไม่มั่นใจนะ
ไม่มั่นใจ
แทงสูงๆกี่รอบวิ่งกี่รอบ
โอ้โห 187รอบครับ
โอ้ วิ่งจริงนี่กี่รอบวิ่งจริง ที่ว่าวิ่งต่อเนื่องเลยเนี่ยประมาณกี่รอบ180รอบเนี่ย
วิ่งกันทุกรอบ
วิ่ง
แทบทุกรอบ
ไปเรื่อยเลยใช่ไหม
มันเป็นวัว
พอ
โอ้
แก้เลย
นับสาวก็ต้องวิ่ง
โห
มันเป็นวัวแก้เรื่อยครับ
เออคิดว่ารอจังหวะ ไม่มีจังหวะเลยใช่ไหมไปเรื่อยเลยวิ่งตามรอบไปเลย
ใช่
โอ้โหเนาะ ก็ถือว่าอึดพอสมควรกัน180รอบสมควร
ไว้ใจได้ครับ
ไว้ใจได้ใช่ไหม
ยังมีวัวบาขานเก่งอยู่อีกตัวนึงครับที่ว่าของสัมยอดผมกล้าถามว่าเอาในอำเภอสัมยอดวัวกลางไม่มีใครเกินตัวนี้
อืม
แต่ทีนี้เจ้าของมันตื่นหรือยังเพราะเมื่อคืนมาวัวไปลานมาไปลานปากท่อมา ไอ้ปุ้น
ป่าที่เท่าไหร่
เนี่ยตั้งแต่บาลองเข้าไปหัวนี่มันเก่งนอกด้วยแต่เจ้าของอะไปอยู่กับเจ้าของเก่งก็เก่งกูไม่พูกอะ
ได้หมดเลย ได้หมดเลย
ว่า
เก่งแต่กูไม่พูกอะกูจะเล่นบาลองบาขาน
อ๋อละ
เลยอะ
เล่นกับผมมา
ตามใจมึงมันเพื่อนผมเรียนมาด้วยกันเลยป่าแจ๊บ
เล่นมาตั้งแต่ก่อนโควิดอะตั้งคัน
อืม อืม
ลงรองแต่แพ้แค่คนเดียวแล้วไม่ได้แพ้ตัวมัน
อืมอืม
แพ้ตัวสามตัวสามนอนตาย
สามนอน
ตัวสามนอนตายที่ว่าแพ้
อืม โอ้โหเนาะ
แล้วไม่เคยแพ้เลย
วัวในช่วงระยะเวลา5
โอ้
ปีที่5 ปีมาตั้งแต่โควิดมาก่อนหน้าโควิดไม่เคยแพ้ใครเลย
โหเก่งเนาะไอ้ชื่ออะไรนะ
เก่ง
ไอ้ปุ้น
ไอ้ปุ้นเขา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ปุ้นใช่ไหม โอ้เป็นเหล่า
นั่นนะตัวนั้นที่เป็น
เก่ง
เป็นเหล่าที่ไหน
นาวันเปียงครับ
ทำมันเพียง
นอนเปียง
อืมโอ้เหล่าดีเนาะ
เราของเสียเคีย
อืมอืมอืมจะได้ก็ได้เนาะ เออเนาะ
รู้
เราเดียวกับไอ้ดอกครับไอ้ดอกของเซโก้
เลอ
ไอ้ดอกตัวเก่งเซโก้แล้วก็ลูกเกิดนาวันเปียง
อ
แล้วโดนกันที่หลังไอ้ปุ้น
ืม
ไอ้ดอกนั้นเป็นวัวรุ่นหลัง
เลอ
เก่งก่อนมาก่อน
อืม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 
แต่ปุ้นนะผมมันแต่ว่ามันตื่นหรือยังป่านนี้
ตื่น
มันไปลานมาเมื่อคืนปุ้นออกไปลาน
เมื่อคืนใช่ไหม
เมื่อคืนก็ไปทำซ้ำให้ของพวก
สอที่แสน
มอส
อ๋อไปทีมโน้นไปช่วยกัน
มอสตอนที่แซนมา ไปช่วยครับไปช่วยครับ
เชื่ออยู่ด้วยกันอย่างนั้นแหละตอนนี้มอส
ถึงกันหมดเนาะอย่าว่าพวกใต้เนี่ยมาถึงกันหมดแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องวัวลาน ก็เดี๋ยวพาชมตอนนี้พาชมเดี๋ยวให้ใครพาชมผู้ใหญ่ป๊อปพาชมทีละตัวแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง
ได้ จะไปดูของไอ้แชมป์ก่อนเวลาถ้าของไอ้แชมป์ก็เดินไปข้างหลัง วัวผมอยู่บ้านแชมป์
ก็ให้ดูของผู้ใหญ่ก่อน
เดี๋ยวของผู้ใหญ่ก่อนพอดูของผู้ใหญ่เสร็จแล้วก็ไปแชมป์ไปทีละตัวไปทีละทีม
ครับ ครับ
นะครับครับอ่ะเดี๋ยวไปชมครับ